สวัสดีค่ะ พบกับช่อง numfonchannel นะคะ คลิปนี้น้ำฝนจะพาเพื่อนๆมาทำการนำลิงก์ของเพจ Facebook นะคะ ไปใส่ในหน้าโปรไฟล์ของ TikTok นะคะ ไปที่ Facebook นะคะ แล้วก็ไปที่เพจของเรานะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเพจนะคะ ให้ทุกคนจิ้มที่จุดสามจุดนะคะ แล้วเพื่อนๆดูข้างล่างจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นลิงก์เพจของเรา ให้เราคัดลอกลิงก์ เมื่อเราคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วให้เราออกนะคะ แล้วก็ไปที่แอป TikTok เมื่อเราเข้าแอป TikTok แล้วนะคะ ให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ที่แอป TikTok นะคะ ให้เราจิ้มไปที่แก้ไขโปรไฟล์ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปจิ้มที่เพิ่มเว็บไซต์ของคุณ แล้วเราก็จะเอานิ้วจิ้มค้างไว้นะคะ จิ้มคำว่าวาง เสร็จแล้วให้เรากดบันทึกนะคะ แล้วก็ลิงก์เพจ Facebook ของเราก็จะอยู่หน้าโปรไฟล์ TikTok สำเร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราจะลองมาจิ้มดูนะคะ นี่นะคะ ลิงก์เพจ Facebook ของเราจะอยู่หน้าโปรไฟล์ของ TikTok แล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าลิงก์ของเราใช้งานได้จริงหรือเปล่าให้เราจิ้มที่ลิงก์ได้เลยนะคะ ระบบก็จะขึ้นเว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็จะรอสักครู่หนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นลิงก์เพจ Facebook ของน้ำฝนนะคะ น้ำฝนตั้งชื่อเดียวกับชื่อ TikTok เลยนะคะ ชื่อว่าน้ำฝนแปดแปดแปดช็อป นี่นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง numfonchannel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามและคลิปที่มีประโยชน์ดีๆแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ